ค่ะ วันนี้นะคะแล้วก็พบกับช่องไอ Channel อีกแล้วนะคะวันนี้นะคะก็จะมาเล่นเกมรถไฟอีกแล้วนะคะ เย้ วันนี้ค่ะเป็น อี พี สามตอนนี้เวลาสองทุ่มห้าสิบแปดนะคะทุกคน เดี๋ยวนะคะก็จะเล่นกันก่อน ไปค่ะ
ควรกินน้ำแข็ง
หลายๆคนนะคะถามมาว่าเมื่อวานได้กินเยลลี่ลูกตาไหม คือถามว่าเราได้กินเยลลี่ลูกตาไหมเมื่อวาน ได้กินนะคะทุกคนคือเราเขาบอกเป็น
รู้จังเลย
คือของเราเป็นของปลอมนะ เราไม่ได้กิน เราเป็นเรากินของปลอมนะคะ เรากินให้ดูว่า มันรู้สึกยังไงอะไรเงี้ย
อากาศร้อนจริง
มันไม่ได้รู้สึกยังไงเลยนะ คือมันรู้สึกแบบดีนะ มันก็อร่อยนะ คือมันเปรี้ยวมาก คือโคตรเปรี้ยวเลย คือเยลลี่ลูกตาคือเปรี้ยวมาก คือเกือบกินไม่ลงอ่ะ
กรุณาเทนม
ถามว่าเรากินข้าวเรากินเสร็จแล้วก็เรากินอะไรตาม เรากินน้ำตามนะคะ
กรุณาใส่ผลไม้ลงในเครื่อง
กินน้ำเยอะมาก
แตงโม แตงโม
ตอนนี้นะคะแล้วก็เก็บเงินได้สองร้อย
แตงโม
สามร้อยสามสิบ
ปรุงที่สับแล้วจะเสร็จสมบูรณ์
ร้อยสี่สิบสอง ร้อยห้าสิบนะคะ
กีวี
นี่นะคะทุกคนเล็งดู
กีวี
คือแบบ ไม่ค่อยได้เล่นเกมรถไฟนะคะ เราก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปด้วย คลิปก็มีตามที่เห็นนะคะ มีเพลง เราชอบพวกลงพวกเพลง แล้วก็ลงพวกแบบสลามพวกอะไรเงี้ย อะไรเงี้ย เราชอบลงพวกอะไรนะ พวกทำขนม ทำสลาม ทำของเล่นอะไรเงี้ยใช่ปะ แล้วพวกชอบทำแบบพวกขนม ทำของกินลง แล้วก็พวกทำของเล่นนะคะ แล้วก็ทำเพลงลงอะไรเงี้ย ทำเขาร้องเพลง ทำอะไรเงี้ย ไม่ค่อยชอบเห็นหน้าเท่าไหร่ ทำเล็กพวกเกมลงอะไรเงี้ยใช่ปะ ก็คือ ก็คือมีเท่านั้นนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มเร็วขึ้นแล้วค่ะ เดี๋ยวนะคะ ก็จะมาอัดอีกทีนะคะ ดูว่าเดี๋ยวนะคะ ก็จะมาอัดคลิปนะคะ ตอนตี ตอนห้าทุ่มนะคะ หกทุ่มนะคะ ค่อยอัดนี่นะคะทุกคน
จะเกี่ยวของสิงบู แล้วเขาเฮ็ดหยัง
นี่นะคะ แล้วก็เล่นเกมรถไฟอยู่นะคะทุกคน
แล้วเขาเฮ็ดหยัง
บ่
นี่นะคะเราคือปากออกมาก
มันก็พอ เกิบกูไปไส เกิบกูเขาก็ใส่ของหมู่เด้อเด้อไปไส
เราชอบทำพวกขนมลุงนะทุกคนไม่ค่อยชอบทำแบบ
เกิบ
พวก
ตัวกูจะเรื่อง
แบบไม่ค่อยชอบทำพวกกงงกียิง
อืม เกิบเขาก็เผา
challenge ชลง challenge อะไรเงี้ย
เผาป่า
เออ แต่กล้องเราเป็นกล้องที่แบบไม่ค่อยได้ชอบ
พ่อก็ไปฟักเอาให้แล้วยังว่าว่าจั่งซี้
ไม่แล้ว ก็ไม่ค่อยได้เห็นหน้าเท่าไหร่
อื้อกูบ่ได้สิเผาเฮ็ดหยังกูบ่ได้
นะทุกคน
เสียกูก็ได้เสียค่าแรง มึงสิเผาไปกูบ่ได้
อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยได้แบบ ลงพวกของกินนะ ลงของกินแค่สองสามคลิปนะ
มันเคย
แค่คลิปเดียวอะ เออ สองสามคลิปอะ พวกนั้นก็แบบลงคลิปพวก พวกเพลง พวกอะไรนะ
เด้อ
พวก เอ่อ ไม่ค่อยได้ลงคลิปเยอะนะคะทุกคน แล้วก็แบบลงพวก เราชอบลงพวกอะไรนะทุกคน พวกแบบ ของกินอะไรน่า น่ากินนะ ของกิน แล้วก็ พวกของเล่นนะ แบบสอนทำของเล่นอะไรเงี้ย ช่องมูมีจัดให้แล้วก็ช่องพี่นนท์นะคะ อะไรเงี้ยนะทุกคน เขาสอนทำสลามนะคะ แล้วก็ไปทำตามนะคะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะทุกคน แต่แล้วก็แบบ ตอนนี้นะคะ ก็ได้ยินเสียงน้องเรียกพ่อนะคะ พ่อกลับมาแล้ว ไปทำงานนะคะทุกคน เข้าไปนานนะคะ อ้าว เร็วมาก
อืมตัว
ประมาณสามแสน นี่นะคะเข้มงวดมากในการเล่น เราฮิตเกมนี้นะคะ เขาคือคนฮิตเกมนี้มาก คือทุกคนเคยรู้จักพี่มุกปะ ใน เอ้ย พี่มุกนะคะ เล่นเกมรถไฟนะคะ ลองไป search หาใน ลองไป ลองไปดูนะคะ ลองไปหาดูนะคะ ในช่อง YouTube นะคะ
ได้ตังค์ที่ไหน
พี่เขาลงพวกแบบเล่นเกมรถไฟอะไรอย่างงี้นะคะ ลองไปหาดูกันดูนะคะทุกคน ตัวนี้คือเจ็ดร้อยนะคะ จะพันหนึ่งเลยนะคะ โอเคค่ะ เราขอไม่พูดนะคะ เราจะพูดค่อยๆนะคะ คร่าวๆเอา จึงการในการเล่นมาก ใครอยากถามเรื่องรถไฟนะคะ ก็ถามได้ใต้คลิปนี้เลยนะคะทุกคน ถ้าอยากจะถามรายละเอียดกับเกมรถไฟนะคะ ไปถามได้ที่ช่องพี่มุกนะคะ อ้าย ไม่เป็นไร มีกุญแจเรามีกุญแจค่ะ กุญแจเราจะหมดแล้วนะคะ เก้าร้อยแล้วค่ะ ได้นะ <laughs> นี่นะคะเราก็ได้ตายไปเลยอืมในหมวกนะคะ
สอง
เออ
ห้าหนึ่งเจ็ดสอง
เย่ได้แล้ว เย่ได้ตัวเด็กแล้วนะคะ
อืมเลขมันหนึ่ง
ก็คลิปนี้นะคะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบายนะคะทุกคน บ๊ายบายนะคะ